สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ก็ เป็น วันพระนะคะ เมย์ก็จะปั่นเลาะนะคะ ไปไหว้พระนะคะวัดท้ายหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่นะคะหญ้าธรรมชาตินะคะ กล้องมันสั่นสั่นงอแงงอแงเดี๋ยวนะ ก็เป็นป่าหญ้าธรรมชาติข้างทางนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ก็พอจะก่อนถึงวัดเราก็ชมธรรมชาติสองข้างทางไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จะเป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ก็อยู่ด้านหลังหมู่บ้าน เป็นเลือกสวนไรนาของ โอ้ ดูนะคะหมา <laughs> ตกใจเลย วิ่งมาด้านหลัง ทุ่งนาตรงนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ก็เป็นตอซังข้าว มีบ้านเรือนมีโรงงาน ปะปายนะคะข้างทาง โรงงานเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ หลังหมู่บ้านเอมเมถ้าออกทางด้านหลังหมู่บ้านเอมเมจะออกได้เฉพาะ รถเล็กนะคะ จักรยานมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านปิด มีช่องเล็กๆให้ออก แต่ว่ารถใหญ่ไม่สามารถเข้าไปได้ ถ้าจะเข้าไปก็ต้องไปอ้อมไปทางด้านถนนใหญ่เนาะ แต่ถนนตรงนี้รถใหญ่จะเข้ามาได้ก็เป็นถนนด้านเนี้ยค่ะ มาจากถนนดำ สุดซอยที่เมย์จะปั่นออกไปเนี่ยแหละค่ะ ถึงจะออกถึงจะกลับเข้ามาในนี้ได้ แต่ว่าเข้าหมู่บ้านเมย์ไม่ได้นะคะ เพราะประตูเขาไม่ได้เปิดกว้างแบบให้รถใหญ่เข้าเนาะ แล้ว เมื่อก่อนประตูเขาจะเปิดปิดแค่ช่วงสามทุ่มนะ แต่ตอนนี้เอ็ดเมย์ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะสมัยก่อนเขาจะปิดแค่สามทุ่ม เพราะกันพวกแว้นซิ่ง <laughs> พวกขโมยอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็จะ ขับรถหนีทางด้านหลังหมู่บ้าน เมื่อก่อนก็จะมีแบบพวกสายส่งยาอะไรต่ออะไรแบบหลายอย่างเนาะ แต่ละที่ก็มีทุกที่ ดอกไม้ออกดอกสวยมากเลย เหลืองแบบ เหลืองอร่าม แล้วข้างทางก็ เป็นสวน สวน ของชาวบ้านเนาะ มีบ้านแบบเป็นระยะระยะนะคะ ตรงนี้ก็ปลูก หลายอย่างเหมือนกันนะคะ อันนี้แดด ลมพัดโชยนะคะ แดดออกแต่ว่า ลมโชยดีมากเลย อากาศเย็นสบายนะคะ ถึงแม้แบบจะมีแดดนะคะเนี่ยนะคะพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว วันนี้เอสเมย์ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ลังเลลังเลนะคะ แต่ว่าคลิปหมดแล้วนะคะ คลิป ที่ทำไว้ก็หมดแล้วก็เลย เพราะว่านอนไม่หลับไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ตื่นตลอดคืน ให้มาหลับงีบสักชั่วโมง กว่าๆสองชั่วโมงได้มั้งตอนค่อนสว่างแล้วนะคะเพื่อนๆ เลยรู้สึกเพลียก็เลยว่าเอายังไงดี เดี๋ยวแวะวัด ใกล้ๆนี่ก่อนนะคะ ก็วันนี้วันพระ แวะวัดนี้ก่อนละกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ค่อยๆล่องไปนะวันนี้เนาะ ก็ จะเข้าด้านนี้หรือจะไปเข้าด้านหน้าดี เอ่อ เลาะเข้าตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ก็ เป็นวัดชัยสิทธาวาสนะคะ นี่ก็เป็นด้านหลังนะคะ จะเป็นโบสถ์ลอยสองชั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามมากๆ ก็รอบโบสถ์ก็ จะเป็นรูปพระอรหันต์นะคะ พระอรหันต์ทั้งหมดเลยนะคะ รอบรอบโบสถ์เลย ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านเอเมนะคะ เป็นวัดเก่าวัดแก่เหมือนกันนะคะ ดูนะคะ ดูยอดโบสถ์ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปกราบนะคะ หลวงพ่อตรงนี้เงียบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ทราบ เอ่อ พระท่าน อันนี้อยู่หรือเปล่านะคะ แต่ก็กลับจากบิณฑบาตแล้วแหละ กลับมาจากบิณฑบาตแล้ว เอ่อ เมย์จอดรถก่อนนะคะ ก็จะเดินไปที่ท่าน้ำ เพราะว่าไม่อยากเอารถไป เพราะว่าเสียงเนาะ เสียงจะดัง แล้วหมาก็จะเยอะนะคะ ที่วัดหมาจะเยอะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาไหว้พระนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะ ก็พามาชมวัดนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเข้าไปไหว้พระขอพรนะคะ ของหลวงพ่อในโบสถ์ เพราะว่าน่าจะเปิดแล้วนะคะ โบสถ์ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ อ่า ริมน้ำนะคะ ไหนไหนมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปรอชมบรรยากาศ อ่า ริมฝั่งแม่น้ำกันนิดหนึ่งนะคะ วันนี้น่าจะมีงานนะคะ ที่วัดน่าจะมีงานอะไรไม่ทราบนะคะเพื่อนๆค่ะ ศาลาด้านล่าง ไม่รู้งานอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนี้เงียบนะคะ หน้าองค์พระ องค์พระก็จะมีตรงเต็นท์นี่แล้วก็มีที่โบสถ์นะคะ ที่โบสถ์ก็จะเป็นพระประจำ ตรงนี้กำลังทำท่าน้ำแต่ว่าไม่ทราบเสร็จหรือยังนะคะ ก็สร้างศาลาเล็กศาลาน้อยเยอะแยะเลย กำลังสร้าง ไปประดิษฐาน เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ หลายๆ หลายๆอย่างก็จะแยกตัวออกมานะคะ ท่าน้ำตรงนี้คราวที่แล้วเอ็นเมมายังเดินไม่ได้เพราะว่ากำลังเทอยู่นะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่กำลังลงต้นไม้อีกหน่อยก็จะมีต้นไม้สวยงามนะคะ ตอนนี้นี่กำลังลงนะคะ กำลังลงนะคะ ทำเนินต้นไม้ไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ถึงฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ยามเช้านู่น สะพานข้ามแม่น้ำปทุมนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เอ๊ะ ศาลานู้นไม่รู้ขึ้นไปได้เปล่า นะคะ ฟากนู้นก็จะเป็น อ่า เรียกบ้านนกนะคะ บ้านนก วายนี่เยอะไปนะคะ เป็นบ้านนกอินทรีนะคะ บ้านนก เขาเรียกบ้านนกนะคะ บ้านนกเพราะว่าไว้ถ่ายทำภาพยนตร์นะคะเพื่อนๆค่ะงั้นเมย์ก็ซูมไปเหมือนเราอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีวัดตรงนู้นไม่ไม่ทราบวัดอะไรนะคะ ฝั่งนู้นดูนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำประทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัด ตรงนี้ก็เป็นท่าน้ำวัดชัยสิทธาวาสนะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านสำหรับถ่ายทำภาพยนตร์นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายามเช้ากันนะคะเพื่อนๆ ก็โอเคนะคะ เช้าวันนี้เอ็ดเมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มารอชมบรรยากาศธรรมชาติยามเช้า กันที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ หน้าวัดชัยสิทธาวาสนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นวัดเก่าวัดแก่อีกวัดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดประทุมธานีนะคะเมย์ก็ลืมนะคะ ซูมไว้ <laughs> ภาพจะไหวไปนิดนึงนะคะ เพราะเมย์ซูมไว้ถ้าเป็นภาพซูมแล้วภาพจะไหวนะคะ จะไม่นิ่ง ตรงนี้ท่าน้ำก็ทำไปเรื่อยๆยังไม่เสร็จนะคะ นี่ก็ยังยังทำต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ อากาศเหมือนจะร้อนแต่ว่าสดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้ที่ท่าน้ำวัดชัยสิทธาวาสนะคะโอเคนะคะเมย์ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปในเช้าวันนี้เมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel and for you watching clip video my May channel all the time. Thank you. Bye bye. Love love.